ตัส ชนะชัยส่งเพลงใหม่ไต่อันดับมาแรง หลังจากฝากผลงานเพลงใหม่ในรายการดวลเพลงชิงทุนเทปวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา ในวันนี้ทางค่ายซองเดอร์ได้ปล่อยเพลงฮัมฮอนตัวเต็มออกมาเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเย็นวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งณขณะปัจจุบันกำลังไต่อันดับมาแรงเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผลงานเพลงฮัมฮอนของตัส ชนะชัยนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่น่าจับตามอง เพราะได้นักแต่งที่มาแรงอย่างเฟิร์นกัญญารัตน์เป็นผู้เขียนเนื้อร้องและทำนองในเพลงนี้ ซึ่งเวอร์ชั่นที่ปล่อยออกมาทางช่องซองเดอนั้น ถือว่าทำออกมาได้กลมกล่อมน่าฟังมากๆกันเลยทีเดียว หลายๆ คนก็ฟังวนกันไปคนละหลาย ๆ รอบ ส่วนขาวปานีเองก็ฟังวนไปเช่นกัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอาข่าวคราวสั้นๆ ของหนุ่มตัส ชนะชัยมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปฟังกันด้วยนะ เพราะว่าเพลงฮัมฮอนนี้เพราะมากจริง ๆ และขาวปานีชอบมากๆเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปานีกันด้วยนะครับ และข่าวปานีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้ สวัสดีครับ